สวัสดีค่ะ หนูนุ้ยฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ จากเพจฟอร์ดโปรสุดแรง by หนูนุ้ยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพาพี่ๆมาดูรถแต่งหล่อๆจะบอกว่าคันนี้เป็นชุดเหล็ก HAMER รอบคันเลย ด้านหลังนุ้ยแบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะที่เห็นอยู่จะเป็นตัว NEXT GEN XLT 4 ประตูเกียร์ออโต้ราคาตัวรถอยู่ที่ 944,000 บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตร เป็นเกียร์ 6 สปีด แล้วก็คันนี้นะเป็นสีเทาดำด้วยแต่งหล่ออะไรบ้างเดี๋ยวพามาดูทีละจุดเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะด้านหน้าหล่อๆเลยจะติดกระจังหน้าทรง Raptor V6 นั่นเองมีตัวอักษร FORD Ford เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ที่โดดเด่นเลยนะคะสังเกตตัวขอบนะคะ จะทำเป็นสีส้มแบบพาสเทลให้ด้วยนะคะเท่มากๆเลย แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟ LED ให้ 3 จุดเป็นสีส้มให้ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านบนแบบนี้จะเสริมความหล่อด้วยสกูปทรงฟิตนั่นเองนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ตัดเฉดดำด้านด้านในเป็นรูปแรดนะคะทำสีส้มพาสเทลให้ด้วยนะคะโดดเด่นเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ก็จะเสริมความหล่อด้วยการใส่ครอบไฟหน้าสีดำด้านเพิ่มความสปอร์ตให้กับด้านหน้าของรถด้วยนะคะ และที่สำคัญโดดเด่นเท่ๆเลยนะคะ ติดตั้งกันชนหน้าเหล็กงานของ HAMER มาให้ด้วยค่ะ จะมาพร้อมกับไฟ double light เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกในตัวมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านล่างแบบนี้นะคะ ที่ลากจูงแบบนี้ทำสีมาให้ด้วยนะคะ เป็นสีส้มแบบพาสเทลเลยนะคะ เข้ากันมากๆเลย แล้วก็ติดตั้งกันแคลงเป็นสีแดงมาให้ด้วยค่ะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ด้านข้างแบบนี้ก็จะใส่เป็นตัวคิ้วล้อขนาด 6 นิ้ว แบบมีหมุดสีดำด้านมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ลงมาในส่วนของตัวช่วงล่างหล่อๆเลยนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 20 นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะออฟลบ 24 นะคะ ในส่วนของตัวยางเป็นยางของเลนโซนะคะ ซีรีส์อยู่ที่ 33คูณ12.5 R 20 แล้วก็ช่วงล่างคันนี้ยก 2 มาให้ด้วยนะคะ รับกับตัวรถเลยนะคะ เท่มากๆเลยบล็อกกระประตูสีดำด้านติดให้แล้วนะคะกันสาดติดมาแล้วเรียบร้อยเลย แล้วก็ด้านบนแบบนี้นะคะราวหลังคาเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีของรถเลย แล้วก็ด้านข้างตัวรถนะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ลูกค้า request มานี่ก็จัดให้เลยนะ เป็นสติกเกอร์นั่นเองนะคะ ก็เลือกมาเป็นลายเสือแบบนี้เลยนะคะพร้อมกับตาไฟสีแดงให้แบบนี้เลยค่ะ เท่มากๆเลย แล้วก็ด้านล่างแบบนี้นะคะ ติดตั้งบันไดข้างเหล็กงานของ HAMER นะคะ เป็นรุ่น Shadow เลย จะมาพร้อมกับไฟ 2 ผืนให้ด้วยนะคะ และด้านหลังแบบนี้นะคะ เท่ๆหล่อๆเลย ติดตั้งตัว sport bar นะคะ เป็นของ HAMER เป็นรุ่น Warrior เลย เป็นงานตัวท็อป มาพร้อมกับไฟเบรกให้ด้วยค่ะ หล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายรถแบบนี้หล่อๆเลยนะคะ ก็จะใส่เป็นตัวครอบไฟท้ายสีดำด้านมาให้ด้วย แล้วก็ติดตั้งนะคะ ตัวไฟท้ายแบบ LED มาให้ด้วยเช่นกันนะคะ มีความสวยงามมากๆเลย แล้วก็เสริมความหล่อด้วยการใส่ครอบฝาท้ายสีดำด้านพร้อมตัวอักษร FORD Ford เป็นสีดำตัดขอบสีส้มแบบพาสเทลมาให้เช่นกันนะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะคะ ต่อโลโก้ Ford มาให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งกันชนท้ายเหล็กงานของ HAMER มาให้เช่นกันค่ะ แล้วก็ห่วงแบบนี้นะคะทำสีมาให้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นสีส้มแบบพาสเทลเลยนะคะเรียกว่าคันนี้นะคะแต่งมาหล่อและเท่สุดๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนอยากได้รถแต่งหล่อๆแบบคันนี้เลยนะคะ ก็สามารถติดต่อทักนุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084-908-6556 084-908-6556 นะคะ หรือว่าจะทักมาที่เพจก็ได้นะคะ เพจฟอร์ดโปรสุดแรง by นู๋นุ้ยนะคะ บอกเลยนะคะ มาที่นี่แต่งครบจบแน่นอนค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนุ้ยด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆ ชุดแต่งเท่ๆ มาให้ทุกคนได้ดูกัน เดี๋ยวนุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ